Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุมกับบองค่ะ
Welcome to Channel วันนี้อยู่ใน React เพลงอะไรเนี่ยคลิปเด็กต่อยกันโคตรเดือด
เอาจริงๆคือก็งงอยู่ว่าคืออะไรนะทุกคนแล้วเราก็เลยเลื่อนลงมาอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่าช่วยตั้งชื่อเพลงหน่อยค่ะวลีวันบอก
<laughs> ก็เลยได้ชื่อนี้มาเหรอ
ว่าเขาน่าจะแบบไม่รู้จะตั้งชื่อเพลงว่าอะไรก็เลยตั้งชื่อแบบนี้จริงๆมันเป็นการโปรโมทอีกอย่างหนึ่งนะการตลาดอีกอย่างหนึ่งนะ
โอเคเพลงนี้ของวลีวันนะครับแล้วก็ก่อนจะไปฟังเพลงกันมีเสื้อมาแนะนำครับทุกคนแจ่มปะแจ่มปะดูข้างหลัง
เฮ้ยชอบข้างหลังมาก
นี่แจ่มปะแจ่มปะ
ดู dark สุดอะ
ดูแจ่มปะ จะบอกว่าอันนี้คือเสื้อของร้าน NT Tattoo นะครับคือพวกนี้มันเป็นลายที่ช่างสักเขาออกแบบจริงๆมันเป็นลายสักแต่ว่าเขาเอามาสกรีนลงบนเสื้อนะครับผม
อ๋อหุยคนทำลายข้างหลังนี้เจ็บน่าดูเลยอะ
คือ สวยมากสวยมากแล้วมีหลายลายมีหลายแบบด้วยใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะทุกคนตัวหนึ่ง800 บาทผมว่าถูกมากสำหรับสิ่งที่ได้มาคือนึกออกมันเป็นผลงานของศิลปินนะครับช่างสักกว่าเขาจะสักได้ขนาดนี้ออกแบบมันได้ดีขนาดนี้มันคือค่าความรู้ค่าประสบการณ์ค่าฝีมือค่าวิชาใช่แล้วผมว่า800แม่งถูกมากๆใครชอบงานแนวนี้เป็นงานแบบ
ค่าวิชา
blackwork เป็นงานแบบไม่มีสีอะครับทุกคนลองเข้าไปเลือกดูทักไปถามเขาก็ได้ในลิงก์ใน description นะว่ามีลายอะไรบ้าง
บอกว่ามาจาก PREPHIM ได้นะคะ
ใครทักไปบอกว่ามาจาก PREPHIM นะให้กูได้หน้าได้อะไรบ้างเข้าใจไหมทุกคน
ใช่
ใครชอบงานอะไรประมาณนี้สั่งซื้อกันนะครับทุกคนไปซื้อกันเยอะๆหรือใครสนใจแบบว่าอยากจะไปสักอะไรก็เข้าไปดูผลงานการสักอะไรของเขาได้ร้าน
เรา
NT Tattoo นะครับทุกคน
โอเคทุกคนมา
ฟังเพลงนี้กันแล้วก็เดี๋ยวตามไป recap กันด้วยนะครับคลิปเด็กต่อยกันโคตรเดือดของวลีวันนะครับ
เราจะมาดูกันว่าเด็กต่อยกันเป็นยังไงนะคะ โอ้ชิวอ่ะ
คลิปเด็กต่อยกันขึ้นมาธรรมชาติเจ้
เฮ้ยเดี๋ยวไม่แน่อาจจะมีแบบเด็กต่อยกัน
มีเราต่อยเธอ
คิดถึงบ้านอะเขื่อนปะ
อยากไปเที่ยวธรรมชาติธรรมชาตินะ
โอ้กว่าจะหาที่ไปได้
เกือบลืมไปแล้วว่าจะไม่ทักเธอ แต่ไม่รู้ทำไมในใจมันรักเธอรอยยิ้มเธอทำฉันเบลออย่าทำอย่างนั้นเลยเมื่อเราอยู่กันคนละโลกอยู่ในห้วงเวลาที่จ้องตากันโว้แค่ในความเป็นจริงนั้นไม่ช่างไกลกันเกิน Why you wanna see or do you wanna see me fall ฮาฮาแกงนอกจากพูลิโอก็มีแค่เธอใน my plan ตอนนี้ sad cause I do my thing หรือว่าจะเป็นเธอที่ทำอะไรไม่แฟร์แต่ถ้ามันยังไม่ดีก็คงต้องพอก่อนมั้งตอนนี้เธอก็มีคนที่เธอคอยบอกรักมันก็คงไม่จริงไอ้ที่เธอเคยบอกฉันคงต้องพอก่อนมั้งขอโทษที่คออ่อนครับ Hey girl I don't wanna play game anymore เธอน่ะเป็นทุกอย่างแต่ว่ามันยังไม่พร้อมทั้งที่ความเป็นจริงมันควรจะบอกตัวเองให้พอ
โคตรโฟ ไหล มาก
แต่ในใจมันบอกว่า
กล้าม
not enough แค่ไม่อยากให้เธอเป็นคนที่ช้ำและในตอนที่ผ่านเจอยังอยากให้เธอเป็นคนที่ทักจะจดจำทุกอย่างเลยถึงแม้ไม่เคยเป็นคนที่รักนัดยังเป็นนัดเหมือนอย่างเดิมเหมือนอย่างที่เธอได้เคยได้รับถ้าคนอื่นมันไม่ใช่นัด
ถ้าหากเธอ
โคตร
มอบ
ช้ำขึ้นมาแค่เธอมา
ชอบ rap แบบนี้เลยแม่ง จังหวะลงแบบโป๊ะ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 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
ปฐมพยาบาลให้ผมซับน้ำตาเรื่องต่างๆเพียงคุณเล่าให้ฟังวันที่ฟ้ากระจ่างฝนที่สาส่งเธอที่ชานชลาไปอยู่กับเขาดีกว่าไม่ต้องการทิ้งไว้ไว้ให้จ
ชอบท่อนเนี้ย เออ
และยังคงเป็นตัวผมคนเดิมที่คงต้องเศร้าตลอดมา
ำ
บอกกับตัวเองให้มันคิดให้มันหยุดไม่เล่นละครหลอกตาเพียงแค่กล่อมใจในวินาทีที่บอกลาผลจะออกมาเป็นยังไงมันก็ไม่มีใครมาบอกทาง
อืม
ตอนนี้มันก็ติดอยู่ในหมอกควัน Pretty girl เธอมาหลอกกัน Baby you are crazy when you play me I can change shit มันคืออีกครั้งที่ยังยอมรู้ว่าเจ็บแต่ยังไม่พอ smoking again แล้วก็ยังไม่ได้นอน แค่รู้สึกว่ายังไม่พอ
อ่ะ
อยากให้เธอมารักกันอีกทักกันสิก่อนจะพักกันอีกถ้ามีสิทธิ์อีกสักครั้ง
เออเอ้ย
I just want you girl แค่ได้สื่อสิ่งจะพูดบอกให้เธอฟังไว้เลยแหละผู้โปรดจงเชื่อมันฉัน we can do ถ้าเธอเหนื่อยขึ้นมายังมีฉัน in the world อยากให้เธอเข้าใจไม่ว่าเธอจะเจ็บหรือว่าจะผ่านมาเท่าไหร
ดีนะ อืม
ฉันยังรักเสมอไม่ว่าจะเป็นของใคร แม้ว่าฉันไม่รู้มันจะนานเท่าใดท้องฟ้าและก็เดือนแล้วก็ดาว ช่วยบรรเทาความเจ็บนี้มาให้ฉัน ขอให้เราไม่ต้องคิดไม่ต้องหวัง แค่ได้เห็นเธอมีความสุข ก็
ถ้าหากเธอช้ำขึ้นมาแค่เธอมาปฐมพยาบาลให้ผมซับน้ำตาเรื่องต่างๆเพียงคุณเล่าให้ฟังวันที่ฟ้ากระจ่างฝนที่สาส่งเธอที่ชานชลาไปอยู่กับเขาดีกว่าไม่ต้องการทิ้งไว้ไว้ให้จ
พอใจ
พออ่ะ
ำ
แต่ว่าไหนเด็กต่อยกันอะ
อืม กำลังจะพูดเนี่ยเดี๋ยวเราเพลงจบกำลังพูดว่าไหนเด็กต่อยกันอยู่ไหน
<laughs> จะมีไหม
ไม่มีแล้วไอ้บ้า
เผื่อเขาจะมาแบบแวบช็อตสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย ไหนเด็กต่อยกัน
โกหกอ่ะแต่ชอบชอบเออ
แต่ชอบชอบโอเคทุกคนไปฟังความคิดเห็นของเราใน recap นะคะตามมาค่ะ